สวัสดีค่ะชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปดวงรายเดือนประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะ โอเค มาเริ่มดูกันเลยนะคะว่าในเดือนนี้ของพวกคุณจะเป็นยังไงบ้าง แล้วก็เดือนนี้จะมีไพ่ใบชาเข้ามาด้วยนะคะ ใบแรกของพวกคุณได้ Queen of Cups Justice หกไม้เท้า Temperance Knight of Swords The Devil Page of Pentacles สิบถ้วย King of Swords แล้วก็ Knight of Cups นะคะ ส่วนสำรับนี้จะบอกในเรื่องของอารมณ์ความคิดแล้วก็จิตใจข้างในของพวกเรานะคะ ส่วนไพ่ใบชาจะบอกในเรื่องของ เหตุการณ์หลักๆที่มันจะเกิดขึ้นนะ โอเค เดี๋ยวขอเรียงไพ่ใหม่แล้วเรากลับมาเจอกันนะคะ สำหรับภาพรวมในเดือนนี้ของชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะ จะเป็นเดือนที่พวกคุณจะมี passion แล้วก็มีแรงบันดาลใจ ในการที่จะทำสิ่งต่างๆเนี่ยสูงมากๆนะ แล้วก็ในเดือนนี้เนี่ยจะเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆ แล้วก็มีความเข้าอกเข้าใจคนอื่นๆค่อนข้างสูงนะ ทำให้มีคนจะเข้าหาค่อนข้างเยอะนะคะ หรือบางคนเนี่ยอาจจะได้เป็นที่ปรึกษา หรือว่าได้เข้าไปช่วยเหลือ แก้ไขปัญหาให้กับคนอื่นนะคะ ทำให้ในเดือนนี้เนี่ยพวกคุณจะค่อนข้างมีเสน่ห์แล้วก็เป็นที่น่ายกย่องชื่นชมนะ คนอื่นๆเนี่ยเขาจะเข้าหาพวกคุณด้วย เหตุผลบางอย่างแล้วก็ด้วยผลประโยชน์บางอย่างอาจจะเกิดขึ้นได้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดจะต้องช่วยเหลือใครให้ดูดีๆนะคะ แล้วก็อย่าไว้ใจใครมากจนเกินไปเด็ดขาดนะ คนที่เขารักเราก็มีนะคะ คนที่เขาเกลียดเราก็มี หรือว่าคนที่เขาไม่อยากให้เราได้ดีมากไปกว่าเขาก็มีเช่นกันนะ เพราะฉะนั้นคนที่จะเข้ามาในเดือนนี้ให้คัดกรองดีๆนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดจะต้องได้เข้าไปช่วยเหลืออะไรใคร อย่าเห็นแก่ได้ อย่าเห็นแก่ประโยชน์ของตัวเองมากจนเกินไปนะคะ ให้ทำทุกอย่างด้วยความยุติธรรมแล้วก็ถูกต้องที่สุดนะ เพราะถ้าเกิดพวกคุณเป็นฝ่ายถูกเนี่ย ความถูกต้องมันจะเป็นตัวที่ช่วยปกป้องพวกคุณนะคะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เป็นฝ่ายผิดเนี่ย มันก็จะเกิดปัญหามากมายตามมาเช่นกันนะ ในเดือนนี้เนี่ยมีเกณฑ์ที่จะได้เสียความรู้สึกกับคำพูดของใครบางคนอยู่นะคะ อย่าให้ค่าอย่าให้ความสำคัญกับคนเหล่านั้นมากจนเกินไปนะ ให้โฟกัสกับ สิ่งที่เป็นเรานะคะ แล้วก็ให้ทำในสิ่งที่เรามีความสุขก็พอนะ มองว่าในภาพรวมในเดือนนี้นะคะ พวกคุณจะมีความหวังใหม่ๆเกิดขึ้นได้ด้วยนะ แล้วก็จะมีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงไปอยู่ในจุดที่มันดีมากขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็อยากจะให้ระมัดระวังการกระทำของตัวเองมากๆนะ ในเดือนนี้ถ้าเกิดอะไรที่มันสุ่มเสี่ยง อย่าเข้าไปยุ่งเด็ดขาดนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดใครที่คิดหวังในเรื่องใดก็ตามแต่นะคะ ในเดือนนี้มีเกณฑ์ที่จะได้สมหวัง แล้วก็จะได้รับข่าวดีที่ทำให้เรามีความสุขด้วยนะ โอเคมาดูกันต่อในเรื่องของการงาน การงานในเดือนนี้น่ะจะเป็นเดือนที่ จะมีเกณฑ์การปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงไปอยู่ในจุดที่มันดีมากขึ้นนะคะ แล้วก็พวกคุณมีเกณฑ์ที่จะได้เข้าไปช่วยเหลืองานของคนอื่นในส่วนที่พวกเขาทำไม่ได้ด้วยนะ แล้วก็การพูดคุยเจรจาสั่งการสั่งงานใคร ในเดือนนี้ค่อนข้างดีนะคะ เขาจะค่อนข้างให้ความเชื่อถือแล้วก็รับฟังพอสมควรนะ แต่ว่าให้ใช้พระคุณนะคะ อย่าใช้พระเดชนะ อย่าตัดสินใจใคร หรือว่าอย่าตัดสินใจอะไรด้วยอารมณ์เด็ดขาดนะคะ ให้ใช้เหตุและผลแล้วก็ความถูกต้องเป็นหลักนะ ในเดือนนี้นะถ้าเกิดเรา ตัดสินใจอะไรใครด้วยความเผด็จการ มันค่อนข้างที่จะมีปัญหา หรือว่ามีเจ้ากรรมนายเวรเกิดขึ้นตามมาภายหลังนะคะ แต่ถ้าเกิดเราใช้ความยุติธรรมในการพูดคุยไกล่เกลี่ย หรือว่าการตัดสินอะไรใครทั้งสองฝ่ายที่มันจะเกิดขึ้นนะนะ พวกคุณก็จะได้รับความชื่นชม ได้รับความสุขสมตามมานะคะ แล้วก็ในเดือนนี้น่ะในเรื่องของการงานให้พยายามโฟกัส งานที่มันอยู่ในความดูแลรับผิดชอบของเราให้ดีที่สุดนะคะ แล้วก็พยายามทำสิ่งต่างๆด้วยตัวของเราเองก่อนนะคะ อย่าคาดหวังความช่วยเหลือจากใครนะคะ แล้วก็อย่าไว้ใจใครมากเกินไปนะ ในเดือนนี้น่ะจะมีคนเข้าหาเยอะ แล้วก็บางคนจะเข้าหาเราด้วยผลประโยชน์บางประการก็มีนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าใจดีมากจนเกินไปนะคะ แล้วก็ในเดือนนี้น่ะมีเกณฑ์ที่พวกคุณจะได้รับความเป็นธรรมมากขึ้นด้วยนะ ถ้าเกิดพวกคุณเป็นฝ่ายถูก พวกคุณจะได้รับความยุติธรรมแน่นอนนะคะ แต่ถ้าเป็นฝ่ายผิด ก็จะได้รับผลของการกระทำของตัวเองเช่นกันนะ มาดูกันเพิ่มเติมหน่อยนะคะ ในเรื่องของการงานมีอะไรที่ควรจะรู้เพิ่มอีกบ้าง ในเรื่องของการทำงานเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะได้ทำในสิ่งที่ตัวเองอยากจะทำมากขึ้นนะคะ แล้วก็มีเกณฑ์ที่คนจะให้การยอมรับนับถือมากขึ้นด้วยนะ ทำอะไรก็ตามแต่นะคะ พวกคุณจะเป็นดาวเด่นนะ จะประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงในสายงานที่ทำนะคะ ดูว่าจะมีความหวังใหม่ๆในเรื่องของการงานเข้ามาได้ด้วยนะ แล้วก็การทำงานในเดือนนี้น่ะบางอย่างมันอาจจะมีอุปสรรคหรือว่ามีความกดดันเกิดขึ้นได้บ้างนะคะ แต่พวกคุณก็จะสามารถเอาชนะได้นะ สามารถที่จะต่อสู้ฝ่าฟันได้นะคะ มองว่าในภาพรวมของการทำงานในเดือนนี้น่ะ มันจะมีความสุข มีความสมหวังเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็พวกคุณมีเกณฑ์ที่จะได้ทำอะไรใหม่ๆ อย่างที่อยากจะทำมากขึ้นนะ มันจะมีการปรับเปลี่ยน มีการเปลี่ยนแปลงไปอยู่ในจุดที่มันดีมากขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็มันจะมีความหวังใหม่ๆเข้ามานะ แล้วก็ถ้าเกิดจะต้องตัดสินใจในเรื่องสำคัญสำคัญเนี่ยให้ใช้เหตุและผลแล้วก็ความถูกต้องเป็นหลักนะ แต่ถ้าอะไรที่มันไม่สามารถที่จะวัดออกมาได้อย่างเป็นรูปธรรมเนี่ยให้ใช้ความรู้สึกหรือว่าเซนส์ของพวกคุณได้เลยนะคะ ในเดือนนี้เนี่ยเซนส์จะค่อนข้างดีแล้วก็แม่นยำมากๆนะ โอเคมาดูกันต่อในเรื่องของการเงิน การเงินในเดือนนี้เนี่ยจะเป็นเดือนที่ค่าใช้จ่ายยังเยอะอยู่นะคะ แต่ว่ามันก็จะมีความหวังใหม่ๆในเรื่องของการเงินเข้ามานะ หรือในบางคนเนี่ยอาจจะพบเจอเส้นทางในการหาเงินใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะ หรือถ้าเกิดก่อนหน้านี้ใครที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมหรือว่ามีคดีความในเรื่องของการเงินนะคะ ในเดือนนี้พวกคุณจะได้รับความยุติธรรมนะ แต่ว่าจะต้องต่อสู้ด้วยนะคะ แต่ในขณะเดียวกันตัวเราก็อย่าโลภมาก อย่าเห็นแก่ได้ อย่าเห็นแก่ผลประโยชน์มากเกินไปนะคะ ทำทุกสิ่งทุกอย่างด้วยความถูกต้อง แล้วก็ความยุติธรรมที่สุดนะ เพราะว่าในเดือนนี้เนี่ยมันมี The Devil ขึ้นนะคะ อาจจะต้องย้ำเรื่องนี้หลายรอบหน่อยนะ แล้วก็มาดูกันเพิ่มเติมหน่อยนะคะว่าในเรื่องของการเงินมีอะไรที่พวกคุณควรจะรู้เพิ่มอีกในเรื่องของการเงินน่ะ บางคนอาจจะได้ใช้จ่ายเงินไปกับการซื้อความสุขให้ตัวเองนะคะ หรือว่าเป็นการใช้จ่ายเงินไปกับการตอบสนองกิเลสตัณหาของตัวเองนะ แล้วก็อยากจะให้ระมัดระวังในเรื่องของสภาพคล่องด้วยนะคะ ถ้าเกิดอะไรที่มันยังไม่จำเป็นน่ะ อย่าเพิ่งซื้อนะคะ ในเดือนนี้เนี่ยมันมีเกณฑ์ที่จะได้เสียเงินไปแบบปุบปับฉับพลันนะคะ หรือว่าเสียเงินไปกับเหตุการณ์ที่เราไม่คาดคิดอาจจะเกิดขึ้นได้นะ แต่ถ้าเกิดใครที่กำลังรอคอยเงินใดอยู่ก็ตามแต่นะคะ ในเดือนนี้อาจจะได้ช้าหน่อยนะ หรือว่ามันอาจจะได้ไม่เท่ากับที่เราคาดหวังเอาไว้นะคะ ในเดือนนี้นะถ้าเกิดจำเป็นที่จะต้องใช้เงินไปกับเรื่องใดก็ตามนะคะ พวกคุณจะสามารถหมุนเงินไปได้ตลอดรอดฝั่งนะ แต่ถ้าเกิดใครที่จะนำเงินไปลงทุน อันนี้เดือนนี้อาจจะยังไม่เหมาะนะคะ หรือว่าถ้าเกิดจะลงทุนจริงๆเนี่ยให้วางแผนให้คิดการให้ดี คิดการให้รอบด้านก่อนนะ โดยรวมแล้วเนี่ยในเรื่องของการเงิน มองว่ามันจะเป็นการใช้จ่ายไปกับความสุขของตัวเองเป็นหลักนะคะ แต่ก็อย่าฟุ่มเฟือยมากจนเกินไปนะคะ แล้วก็อย่าใช้เงินเกินตัวนะ ระมัดระวังสภาพคล่องนะคะ โอเค มาดูกันต่อในเรื่องของสุขภาพ สุขภาพในเดือนนี้ไม่มีอะไรน่ากังวลนะคะ แต่ก็อยากจะให้ปรับสมดุลในเรื่องของอารมณ์ดีๆนะ เพราะว่าในเดือนนี้เนี่ยอาจจะค่อนข้างคิดเร็วทำเร็วนะคะ อารมณ์อาจจะค่อนข้างขึ้นลงได้ง่ายนะ